โอกาสมาถึงแล้ว ประกันชีวิตใหม่ล่าสุด ประกันชีวิตที่ให้ผลตอบแทนคุ้มค่า ออมครั้งเดียวมีเงินคืนทุกปี แถมลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะ นี่เลยเมืองไทย สมาร์ทเวลธ์ สิบทับหนึ่ง ประกันชีวิตที่การันตีเงินจ่ายคืนตั้งแต่ปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ เก้า ปีละ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ และเมื่อครบสัญญาในปีที่ สิบ รับเงินคืนไปเลย หนึ่งร้อยสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ รวมผลประโยชน์ตลอดสัญญา หนึ่งร้อยยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ได้ความคุ้มครองชีวิตตลอดสัญญา หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยกตัวอย่างทำประกันเมืองไทย สมาร์ทเวลธ์ สิบทับหนึ่ง ที่ทุนประกัน หนึ่งล้านบาท จ่ายเบี้ยประกันเพียงครั้งเดียว หนึ่งล้านบาท คุณจะได้เงินจ่ายคืนทุกปี ตั้งแต่ปีที่ หนึ่งถึงปีที่ เก้า เป็นจำนวนเงินปีละ สองหมื่นสองพัน บาท เมื่อครบสัญญาในปีที่ สิบ รับเงินก้อนไปเลย หนึ่งล้านสองหมื่นสองพัน บาท รวมผลประโยชน์ตลอดสัญญาสูงถึง หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่น บาท ทั้งนี้ได้รับความคุ้มครองชีวิตตลอดสัญญา หนึ่งล้านห้าหมื่น บาท หรือมูลค่าเวนคืนในขณะนั้นแล้วแต่มูลค่าไหนสูงกว่า สมัครง่ายไม่ต้องตรวจและไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพ สมัครได้ตั้งแต่อายุ สามสิบ วันถึง เจ็ดสิบ ปี สนใจติดต่อตัวแทนเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ รีบสมัครนะ มีจำนวนจำกัด